พูดไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอาทีหลัง เพราะว่าคลิปมันตัดต่อได้เนาะ มันไม่ใช่การไลฟ์สดนะครับ ครับผม
แล้วที่บอกว่าการเปลี่ยนภาพตรงเนี้ยนะคะ
ครับ
เวลาที่เราเปลี่ยนแต่ละ ช่วงช่วงเนี่ยนะมันจะมีเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยเหรอคะ
ไม่หมายหมายถึงว่ามันก็เปลี่ยนอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เพื่อมาให้ให้มัน smooth ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วทำไมมันมีไอ้อะไรแสงเข้ามาด้วย
อ๋อ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูคลิป อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะครับ สมมุติ เนี่ยผมก็ถ่ายไว้หลายช็อตแล้วก็มาเลือกเอาที่เราต้องการ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ยกตัวอย่างให้ดู อ่า สมมุตินะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ใส่เอฟเฟกต์เวลาเปลี่ยนฉากมันก็จะเป็นอย่างนี้
ของคุณพอทีสิทธิ์นะครับ แล้วก็ partner หลักในการทำธุรกิจของเรานั่นไหนเนี่ยสนใจอยากจะมีไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้นะครับไหนเนี่ย
ค่ะเข้าใจแต่ว่า พอใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแล้วมันจะเป็นทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
สนใจอยากจะมีไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้
อ่า แต่ถ้าเราใส่ตัวขั้น
อืม
เนี่ย คำว่าการเปลี่ยนใช่ไหมถ้าเราใส่ตัวขั้นไปมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อจะเลือกไม่มีอะไรก็ได้หรือจะเลือกเป็นแบบเอฟเฟกต์ก็ได้
ใช่ ใช่ เนี่ย เราก็เลือกได้ สมมติอันนี้ใส่ Happy Day อันนี้สองใส่ X Fade อันนี้สามใส่ อันนี้นะครับ กดตกลง
กดกดกดที่ขั้นแล้วก็ไปเรื่องนั้นแล้วก็
ใช่ครับ มันมันก็จะเป็นอย่างนี้ จากที่เปลี่ยนไปเฉยๆ มันก็จะมีอะไรขึ้นมา
สนใจอยากจะมีไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้นะครับ
อ๋อ
สนใจอยากจะมีไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้นะครับ สนใจอยากจะมีไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้นะครับ
ประมาณนี้ เออ คือ คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบที่แบบตัดต่อ เคย เคยเห็นคลิปที่เขาแบบ เล่นมุกตลกแล้วแบบ เฮ้ย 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 อย่างนี้เคยเห็นไหม เคยเห็นใช่ไหม คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบการตัดต่อละเอียดละเอียดเหมือนคนที่เขาทำวิดีโออ่ะเขาก็คงมีฟังก์ชัน แต่ผมไม่มีผมก็ใช้แบบวิถีไทยไง ก็เอาตอนเฮ้ยเนี่ยหลายๆครั้งมาต่อกันอ่ะนึกออกใช่ไหมแบบว่าวันนี้ครับพี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม นึกออกใช่ไหมคือมันก็ทำเป็นมุกได้เหมือนกันนะ ลงทุนนะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ สมมุติเสร็จแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เนี่ย อันนี้สำหรับ iOS เอ่อตระกูล Apple เท่านั้นนะครับ คือ iMovie นะฮะ อืม i iMovie แต่ว่านี้มันช้านิดนึงข้อมูลมันเยอะมาก เนี่ยแต่ว่าอันอันนี้มันเสียอย่างคือผมลบคลิป ต้นฉบับไปแล้วอ่ะมันจะกลับไป เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ่ามันมันจะอย่างอย่างเช่นอันเนี้ย
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มา
อันนี้ผมก็ถ่ายของผมเองนึกออกใช่ไหม
กดไลค์และกดติดตาม Facebook Fanpage ของผมนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อโก้สุดเขตเกตแก้วหรือว่าโก้
นึกออกใช่ไหมมันปึ๊บ
ONLINE นั่นเองนะครับผมเป็นหนึ่งในทีมงาน
อืม
ONLINE มืออาชีพของคุณพอตีสิบนะครับ
เออผมก็ขายตัวเองไปอย่างนี้เข้าใจไหมก็คืออย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยเอาเข้าไป เราตัดต่อในในนี้ได้เหมือนกันนะครับเราตัดต่อในนี้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ เอาไปใส่เอฟเฟกต์ต่างๆใน Viva ได้เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยมันก็อ่ะเดี๋ยวลองเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ ถ้าเราจะ สร้าง การตัดต่อใหม่เราก็กดตรงบวกตรงบวกนะฮะตรงบวก นะแล้วเราก็เลือกตรงคำว่าภาพยนตร์ ข้อมูลมันเยอะมากมันช้ามากเลยนะฮะ เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกนะ จะเอาคลิปหรือว่าจะเอารูปภาพ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรายังไม่ทันได้เลือกเลยแต่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เนาะมันก็จะยุ่งยากนิดนึงไอไอตัวนี้นะแต่ว่า บางบางลูกเล่นน่ะใน Viva ไม่มีแต่ใน iMovie มีบางลูกเล่นใน iMovie มีใน Viva ไม่มี อันนี้คือที่ผมชอบนะครับ
iMovie มันจะไม่ขึ้นคำว่า iMovie นะไม่เหมือน VivaVideo
ไม่
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นใช่ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างเนี้ยผมไปเที่ยว อ่ะมันขาดวิดีโออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไป คือผมลบผมทำมาแล้วผมลบต้นฉบับมันออกอ่ะ แล้วมันก็ กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย อ่าโอเคนะครับ อย่างคลิปเนี้ยผมก็
สวัสดีครับตอนนี้
ผมก็เอา ส่วนที่ต้องการมาตัดต่อใน iMovie นะครับ
สวยมากแล้วก็ใหญ่มาก
แต่ไปใส่ฟิลเตอร์ใส่คำพูดอะไรใน Viva
โดยรอบ
คือสลับกันสองอันอย่างเงี้ย
ใส่คำพูดนี้ไม่ได้เหรอ
ใส่ใส่ได้แต่ว่ามันจะ
คำว่า
มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีมากๆนะครับก็
มันจะเลื่อนไปไว้ตรงไหนคือมัน
ทั้งอาหารการ
ลูกเล่นเรื่องคำพูดอ่ะมันไม่เยอะเท่า Viva
จัดให้แบบฟรีๆนะครับ โปรเจกต์นี้ให้ได้จริงนะครับ
อืม อันเนี้ยผมครับผม
แปลว่า ไว้ตัดต่อได้อย่างเดียวก็ได้
ใช่ส่วนใหญ่ใน iMovie ผมจะเอาไว้ตัดต่อ เห็นไหมผมจะถ่ายคลิปมาอย่างละสิบเก้าวิสามสิบวิสองวิสิบวิ หนึ่งนาทีอะไรเงี้ย คือถ่ายมาเยอะมาก
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยตัดต่อ
โอเคนะครับ มันจะช้านิดนึงเพราะว่าข้อมูลมันเยอะ สมมุตินะผมเอาคลิปนี้คลิปหนึ่งคลิปเมื่อกี้แหละครับเสร็จแล้วเราเราก็กดคลิกคำว่าสร้างภาพยนตร์ สร้างภาพยนตร์ครับ มันก็คือไออันเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งทำใช่ไหมครับ
ครับเอาเสียงใหม่ครับ
ฮะ
ใหม่ครับเสียงเดิมทำยัง
ทำไมมันเริ่มตรงเนี้ย
สวัสดีครับผมโค้ชโก้ สุดเขต เกตุแก้วนะครับ
อ่ะอันเนี้ยมันก็สามารถยืดหดได้เหมือนกัน
เทศ
ยืดหดได้เหมือนกัน
ทำยังไงครับ
พอคลิกตรงนี้เราก็ยืดหดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันสามารถแบ่งสมมุตินะ
แก้วนะครับตอนนี้โก้ก็อยู่ที่เมืองนะ
ผมจะเอาคำว่าช่วงนี้ออกอ่ะ ผมจะไม่ให้คำว่านาริตะประเทศญี่ปุ่นอ่ะ ผมก็เริ่มตรงนี้เลย
อยู่ที่เมืองนาริตะ
เริ่มพูดนาริตะตรงไหน
เมืองนาริ
อืมค้างเลย
เมืองนาริตะ
อ่า เริ่มพูดนาริตะตรงนี้เนาะ คือคือผมจะละเอียดมากนะ ผมจะ
เมืองนาริเมือง
อ่า โอเค สมมติตรงนี้ เรากดคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดคำว่าแบ่ง เห็นไหมมันจะแบ่งออกมาเป็นสองอันละ
แก้วนะครับตอนนี้โก้ก็อยู่ที่เมืองนาริตะประ
โอเค
เทศโหลสวัสดีครับเอาเสียงใหม่ครับเสียงเดิมทำยังไงครับอเมริกานะครับ
อ่า เราก็กดแบ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เอาตรงเนี้ยลบออกไป อืม มันก็จะเป็นกลายเป็น
เรากำลังจะไปครับตอนนี้โก้ก็อยู่ที่เมืองเรากำลังจะไปเที่ยวที่เมืองโอ
นึกออกใช่ไหมฮะ เออ
มันจะขาดช่วงเหมือนวีว่าใช่ไหมคะ
ใช่ แต่อันนี้มันก็เชื่อมได้เหมือนกัน เชื่อมไอเอฟเฟกต์เนี้ย ก็คือกดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหม จะเอาแบบไหน
ก็อยู่เรากำลังจะไปที่
ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่าวีว่า แต่เนี้ยผมจะเอาไว้ อย่าง อย่างที่ผมบอกพี่ว่า ผมจะตัดคลิปก่อน ใช่ไหมครับ แล้วค่อยเอามาใส่คำพูด ใส่เอฟเฟกต์ ไอตอนตัดคลิปก่อนในกระบวนการเนี้ยผมชอบทำในนี้มากกว่า เพราะว่ามันก็เลื่อนความเร็วความช้า คือมันทำได้ทั้ง ทั้ง Viva ทั้งเนี้ย แต่นี่คือโดยส่วนตัวผมถนัดใน iMovie มากกว่า
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดทำตัดต่อในในคอมพิวเตอร์อะนะคะ
ครับ
มันจะไม่ขาดช่วงอย่างนั้นนะมันจะแบบ smooth ไปใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่าตัดต่อในโปรแกรมเดียวกันใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดต่อใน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 คอมพิวเตอร์เลยค่ะมันจะเป็นคนละโปรแกรมชื่อว่าอะไรนะ
ครับ อืม
Movie Maker
ครับ ใช่ใช่มันใช่ มันก็มีโปรแกรมสำหรับคนที่แบบเซียนคอม พี่ก็ไปทำในอย่างที่พี่เขาบอกว่า Movie Maker ก็ได้ แต่ว่าอย่างที่ผมก็เป็นคนอ่อนไอทีนะ จริงๆ สมัครเมลอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนผมยังให้เพื่อนผมสมัครให้เลย ผมผมรู้สึกว่าผมทำนี้มันมันคล่องอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครทำในคอมได้มันก็จะมีลูกเล่นเยอะกว่านี้มากนะครับผม โอเคอันเนี้ยมันก็เลือกความดังได้เหมือนกันความดังของคลิปสมมติ ช่วงนั้น อ่ะในในนี้นะฮะใน iMovie นะ สมมติ คือใน iMovie เนี่ยมันมันแบ่งเป็นท่อนๆได้นะครับเราเราแบ่งออกมาท่อนนี้ ท่อนนี้ ท่อนนี้คือจริงๆมันพูดต่อกันแหละแต่คือมันคนละท่อนนะครับถ้าเราไม่ได้ไปใส่ฉากขั้นมันนะสมมติท่อนนี้เราเสียงเบาเนี่ย เราก็คลิกเฉพาะท่อนนี้แล้วเราก็ กดตรงความดัง เฉพาะท่อนเนี้ยเราจะให้มัน ดังเพิ่มขึ้นก็ได้หรือจะ ให้เบาลงก็ได้อ่ะสมมติท่อนนี้ให้เบาลง
เมืองโอร์แลนโดประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เที่ยวฟรี
นึกออกใช่ไหมฮะ คือไอตอนที่ผมบอกว่า ผม อ่าบอกวันงานของพี่ปีเตอร์ผิดอ่ะแล้วผมไปพูดเพิ่มผมก็ทำในนี้เอา ก็มีมีเหมือนกัน เนี่ยเห็นฟังก์ชันตรงนี้ไหมฮะ ตรงไมค์เนี่ยเรากด นะครับผม แล้วถ้าเราพร้อมจะอัดเราก็กดคำว่าอัด มันก็จะมีเตือนนิดนึง
ขอขอบคุณโปรเจกต์ดีๆของคุณพอตีสิทธิ์นะครับแล้วก็
อัดใหม่นะครับผม
part
แล้วก็กดหยุด อ่ะเราลอง อ่าถ้าไม่พอใจอัดซ้ำหรือว่าถ้าโอเคแล้วก็กดยอมรับนะครับ อ่าคราวนี้เราลองดู
ของคุณพอตีสิทธิ์นะครับแล้วก็
อัดใหม่นะครับผม เออ เอออันอันนี้มันจะแม่นกว่าเพราะมันจะรับให้สามสองหนึ่งนึกออกใช่ไหมฮะคืออย่างที่บอกว่าบางฟังก์ชันใน Viva มันก็ไม่ค่อยถนัดอ่ะในนี้มันมันถนัดกว่าแต่สมมติท่อนเนี้ยผมรู้แล้วว่าผมพูดอ่าพูดผิดนะครับก่อนผมอัดเสียงเนี่ย ก่อนผมอัดเสียงนะ ผมจะแบ่งไว้ก่อน แบ่งไว้ถึงตรงไหนนะสมมติถึงตรงนี้แบ่งไว้ปุ๊บนะครับ แล้วตรงเนี้ย ความดัง เราลดเสียงของคลิปลงก่อน นึกออกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มา อัดเสียงใหม่ตรงนี้ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ แล้วก็กดอัดเหมือนเดิม
ขอขอบคุณโปรเจกต์ดีๆของคุณพอตี
สวัสดีครับอัดใหม่ครับ คือต้องเร็วนะนิดนึงแล้วก็กดยอมรับ
คุณพอตี
สวัสดีครับอันใหม่ครับ
partner หลัก
แต่มันก็จะเนี่ยแหละมันก็จะขาดช่วงก็ก็ต้องดูว่ามัน มันสามารถ เอามา adapt ได้ไหมนะครับ
ถามได้ไหมคะว่าถ้าเกิดแบ่งแล้วแล้วเอามาเชื่อมต่อเหมือนเดิมได้ไหมคะไม่ได้
เอามาเนี่ยตรงนี้นะ สมมติถ้าเกิดอย่างเงี้ย ให้พี่ดูแต่ตรงตรงนี้นะ
จะไปเที่ยวที่เมืองออร์แลนโดประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เที่ยวฟรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณโปรเจกต์ดีๆของคุณพอตี
พี่รู้ไหมว่าแบ่งพี่รู้ไหมว่าแบ่ง ไม่รู้เนาะ
สวัสดีครับอันใหม่ครับ partner หลักในการทำ
เออ คือสสมมุติถ้าเกิดว่าพี่จะแบ่ง แบ่งไปสักสิบอัน คือพี่ก็แค่กดแบ่งใช่ไหม แต่แต่พี่ไม่ได้ไปไปหุบไปอะไรมันเงี้ย มันก็ไม่รู้หรอกว่าพี่แบ่ง ยกเว้นพี่ไปใส่ฟังก์ชันเสริมอะไรเงี้ย เออ มันก็รู้ว่าคลิปมันไม่ต่อกัน ประมาณนี้
แล้วเป็นวีว่ามันเป็นอย่างนี้ป่ะวีว่า
ก็เหมือนเหมือนเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพี่แบ่งแต่พี่ไม่ใส่เอฟเฟกต์อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แต่มันจะกระตุกกระตักอะไรแบบนี้
แต่ อ๋อ ไม่ อันนั้นคือ อันนั้นคือผมผมแบ่งแล้วผมก็ตัดบางท่อนออกไง มันก็แบบพูดอยู่แล้วมันก็ปุ๊บมาอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อแต่เออแล้วถ้าสมมติตัดไปแล้วแบ่งไปแล้วแล้วเชื่อมต่อเหมือนเดิม
อืม ตัดแล้วแบบเชื่อมต่อเหมือนเดิมใช่ไหม พี่ก็มากด <laughs> เลือกทำคลิปใหม่ดีกว่าง่ายกว่า อันนี้ก็มีฟิลเตอร์เหมือนกัน คือมันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟิลเตอร์ใน Viva มันจะเยอะกว่าในนี้นะครับ ชื่อเรื่อง อ่ะ พี่ถามว่าใส่ใส่ ไอ ดี Line ใส่ข้อมูลได้ไหม ใส่ได้ แต่มันจะเป็นแบบเนี้ย คือเราเปลี่ยนคำพูดได้นะ แต่ว่าเราแบบไม่สามารถย้ายมันได้อะ
อืม
คือมันตรงกลางก็จะ fix ไว้อยู่ตรงกลางแบบเนี้ย
อืม
อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบเนี้ย อืม แล้วก็จะให้หมดเมื่อไหร่ก็เลือกไม่ได้ด้วย นึกออกใช่ไหมฮะ อืมก็เลย
ก็แปลว่า แปลว่าที่โก้บอกก่อนหน้านี้ที่ว่าแบ่งเนี่ยถ้าถ้าเราไม่เอาตัดคลิปออกมันก็จะมันก็จะ smooth เหมือนเดิม
ใช่ครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะ ลองลองไปศึกษาไปเล่นดูนะครับ ความเร็วก็ปรับได้นะ จะเอาให้มันช้าอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ แต่อย่างอย่างบางคลิปที่ผม ที่ผมไม่เอาคำพูดอ่ะ ผมจะแบบไปเที่ยวแล้วผมก็เอาบรรยากาศเฉยๆ ผมก็ตัดบางอันช้าบางอันเร็ว เพราะว่ามันมันไม่มีเสียงคนพูดอยู่แล้วเนอะใช่ไหมวันนี้ใครมีพุ่งหวังมาบ้างครับ ใครมีพุ่งหวังมาบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปล่อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปรอรับพุ่งหวัง โอโอเคไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างอย่างคลิป อ่ะอย่างอย่างคลิปนี้
สวัสดีครับ ผมโค้ชสุเขตนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเซเลบชื่อดังนะครับ นั่นก็คือคุณปีเตอร์วูดดี้เกิดมาคุยนั่นเอง
ผมก็พูดของผมไปเรื่อย
สวัสดีครับ นะครับ ก็เรากำลังจะมีงานนะครับ The Icon Academy ที่พัทยาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะ
เนี่ยเห็นไหมเสียงมันจะคนละเสียงกันถ้าฟังดีๆนะ
The Icon Academy ที่พัทยาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
คนละเสียงไหมอันเนี้ยคือไอที่ผมใช้ไอ iMovie เนี่ยอัดเสียงใหม่เข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิป เป็นคลิปที่ผมพูดเนี่ยเป็น ยี่สิบ อะไรนะผมจำไม่ได้ว่าผมพูดวันอื่นแล้วปากมันก็จะรู้ว่ามันไม่ตรงใช่ไหมผมก็เลย ไอช่วงที่ผมพูดผมก็เลยเนียนเอารูปนี้มาใส่แล้วโผล่โผล่มาทีก็คือ
นะครับ ครับผมก็
พูดเสร็จละ
คุณปีเตอร์นะครับ
นึกออกไหม
จะเป็นคนไป
มันก็มันก็พอได้อยู่นะ
บอกเล่าเคล็ดลับการทำธุรกิจ ONLINE นะครับ
มันก็เนียนอยู่อ่ะ
ให้กับเพื่อนๆทราบนะครับ ถ้าเกิดว่า
เออประมาณนี้ จริงๆเจอใครที่มีผลลัพธ์พี่ก็ขอถ่ายคลิปอย่างนี้ไว้เลยก็ได้นะ แต่ผมก็ถ่ายไปเรื่อยเจอใครผมก็ขอถ่ายอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งว่างๆก็เอากลับมานั่งเฮ้ยมีคลิปนี้อยู่ อย่างคลิปไปเที่ยว เมดิอย่างเงี้ยผมก็ยังทำไม่หมดนะคือผมก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายจุกๆถ่ายกระจิกไว้เยอะ ผมจะพกพกกล้องโกโปรอันหนึ่งผมก็ไปผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยเอามาตัดต่อ แล้วก็ค่อยเอามาลงได้ เนี่ยถ่ายกระจุกกระจิกไว้เยอะมากเลย อืม อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใช่ไหมจริงๆเครื่องบินเนี่ยกว่ามันจะ take off อะนานมากผมก็กอเอา อันนี้ก็เป็นภาพเอาภาพมาต่อนึกออกใช่ไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวผมก็พูดอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือบาร์เซโลนานะครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีเสียงเพลงอยู่นะ ก็เบาเอาไง
นะเพื่อเตรียมอยู่ด้านหลังเราไม่ใช่โรงแรม
ประมาณเนี้ย ก็โม้ไป อ่ะพอพอมาถึงตอนเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะจะกอกอให้มันเร็วขึ้น
บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมาก
เออผมฟังไม่รู้เรื่องไงนึกออกไหม
Say hello. ครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ
อย่างเงี้ยผมก็เอาโพสต์ไปมัน
มอบให้กับเรานะครับเดี๋ยวยังไงบรรยากาศบนเรือเนี่ยเราจะตามไปดูกันนะครับ
คือบางทีมีภาพเฉยๆมันก็แบบมันก็ดู เหมือนไม่รู้ความคิดผมนะเอออันเนี้ย เดี๋ยวผมก็เดินเรือผมก็เดินถ่าย แล้วผมก็เอามากอกอกอ ใครไปบ้างเมดิ อ่าเนี่ยมาดูอีกครั้งก็คิดถึงอ่ะใช่ไหมเราก็เอาไว้ให้ทีมงานเราให้คนใหม่ดูได้ จริงๆมันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวนะพี่พี่ว่าจริงไหม
ทานข้าวนะครับ เราก็จะ
เราได้อะไรกลับมาเยอะเลยเหมือนที่คุณพอบอกอะ
สำรวจเรือก่อน
ว่าทริปท่องเที่ยวมันไม่ใช่แค่ทริปท่องเที่ยวไง
สระว่ายน้ำนะครับ
อืม
ก็มีสไลเดอร์ต่างๆ
เนี่ย ก็ ก็ไปถ่าย อันนี้ผมกอเร็วผมก็เลยเอาเพลงมาใส่ อืม อันนี้ไปคุยกับเด็กฝรั่งมันอะไรเงี้ย ปึ๊บ ประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับอ่าแล้วแล้วตอนสุดท้ายก็ใส่รูปนี้ด้วย ประมาณนี้ รูปนี้ก็เอามาจากแอปพลิเคชันที่เอาไว้ติดต่อกันในเรือ เพราะว่าในเรือมันไม่สามารถติดต่อได้ใช่ไหมเขาใช้แอปคุยกันอย่างเงี้ยลองเอาไปทำดูนะครับซึ่ง อย่างอย่างที่บอกว่าทริปท่องเที่ยวมันไม่ใช่ทริปท่องเที่ยวอย่างที่พี่พอบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความสำเร็จเล็กๆใช่ไหมครับแล้วมันก็จะดึงดูดความสำเร็จใหญ่ๆมาเสมอเพราะฉะนั้นทริปท่องเที่ยวเนี่ยเราจำเป็นต้องพิชิตให้ได้ไหม ต้องจำเป็นไหมฮะ จำเป็นนะครับใครไปเกาหลีบ้างฮะ <laughs> อ่ะใครไป ปาร์คบ้าง ปาร์คคลองตลาดหรือเปล่า ปาร์คชองหรือเปล่าครับ ปาร์คอะไรนะปาร์คจีซุงอะไร อ่ะปาร์คกับฮังการีเนี่ย พี่รีบฝึกเลยนะพี่รีบฝึกรีบฝึกเลย หรือไม่ก็จะไหนมาถามนอกรอบว่ารีบฝึกนะครับ แล้วก็ ในระหว่างห้าเดือนที่เก็บคะแนนน่ะพี่เอาแบบว่าประมาณว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตัดต่อคลิปเลย ถ้าพอไปปาร์คปุ๊บ พี่เก็บภาพ นึกนึกออกใช่ไหมถ้าเกิดว่าพี่แบบทำคลิปบ่อยๆพี่จะรู้ว่าเฮ้ยมุมนี้มันก็น่าเก็บอะไรเงี้ยคือผมจริงๆผมผมก็ชอบเรื่องการถ่ายภาพนะคือผมเป็นคนถ่ายภาพไม่ค่อยเก่งแต่ผมก็จะถามคนที่เขาถ่ายภาพเก่งว่าพี่แบบนี้ถ่ายไงถ่ายไงแบบคนที่จบนิเทศอะไรเงี้ยเพื่อนผมผมผมก็ถามผมก็ส่องส่องดูว่าเขาถ่ายยังไงไปส่องคนอื่นว่าเขามุมนี้มุมนี้แล้วก็ไปทำเท่าที่เราทำได้เก็บภาพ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 เก็บคลิปเก็บคลิปเก็บคลิป เสร็จแล้วเราก็เอามานั่งตัดต่อ อย่างเงี้ย แล้วพอเรากลับมาเราก็ เอาทริปเอาคลิปที่เราไปเที่ยวปาร์คสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่เมืองปาร์คประเทศเช็กรีพับลิกนะต้องบอกว่าขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนะที่ทำให้ชีวิตไลฟ์สไตล์วึบๆแล้วก็ มาเป็นภาพอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาโปรโมทดีไหมดีไหมครับ ดีมากนะดีมากเลยนะ โอเคมีคำถามอีกไหมครับ เหลือเวลาสามนาทีนะฮะ ใครใครมีคำถามไหมครับ มีไหมฮะ ถามมาถามได้เลยฮะไม่ไม่เกี่ยวกับอันนี้ก็ได้เอา
ตัวที่เสียตังค์เอาไปตัวไหนครับ
ตัวที่เสียตังค์ครับ อ่าอันเนี้ย เมื่อก่อนอะวีว่ามันจะเป็นตัวนี้ แล้วมันจะมี Viva Pro ใช่ไหมฮะก็ไปเลือกตรง Viva Pro เสียตังค์แต่ตอนนี้คลิกไป Viva อันนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไร ชิงหยงชิงยิงโปรอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> ใครใครเก่ง ใครเก่งอะไรนะใครเก่งภาษาอังกฤษบ้างอะไรชิงยิงอะไรไม่รู้พี่จริงๆลองมาดูดิ
เชียว เชียวยิงโป
เฉียวยิงโปเหรอ ใช่ไหมฮะคนจีนซื้อแอปไปมั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ Viva Video เนี่ยลองไปหาดูนะครับหรือตรงเนี้ยมันจะมีบอกเอาลายน้ำออก ดีๆของคุณพรทีสิทธิ์นะ ตรงเนี้ยก็กดคลิกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีบอกเอาลายน้ำออกกี่บาท แต่แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันต่อครั้งหรือว่าทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปซื้อแอปจริงอ่ะ มันก็จะ ใช้ได้เลยลองลองลองอ่ะลองลองเข้าดูนะครับ คือผมเป็นประเภทใจร้อนอะไรที่มันแบบโอ้ยต้องให้อัพอัพอัพแล้วถ้ามันร้อยกว่าบาทสองร้อยผมอัพหมดเลย บางบางแอปอัพมาก็ใช้ไม่เป็นนะ <laughs> ยังคาไว้อยู่เลย ลองดู Viva เนาะ อ่าลองดูที่ Viva Pro น่าจะเป็นอันนี้นะน่าจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้นะ คือผมเคยซื้อไว้แล้วถ้าอะไรที่มันเคยซื้อไว้แล้วมันเข้ามามันก็จะมีให้กดติดตั้งเลยใช่ไหมฮะแต่เนี้ยพี่ลองเข้าดูว่าหน้าจอพี่มันมี ให้เสียเงินหรือเปล่า
ไม่เชียวยิงโปรไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ไม่ไออีกอันหนึ่ง เชียวยิงโปร
เฉียวยิงเหรอสะกดไงเอ่ยเดี๋ยวมัน
ไม่ไม่อันนั้นคืออะไรคะอันนั้นคือแอป
เมื่อเมื่อก่อนมันคือ Viva อันเนี้ย
อ๋อ
ปัจจุบันผมก็ยังใช้เฉียวยิงอยู่นะ
แต่เป็นอันที่อัปเกรดจากวีว่าใช่ไหมคะ
ใช่อัปเกรดจาก Viva ธรรมดาเมื่อก่อน มันเป็น Viva ธรรมดาแล้วก็ Viva Pro
อืม
ก็ไอ้ Viva Pro กับไอ้เฉียวยิงเนี่ยอันเดียวกัน
อ๋อก็เปลี่ยนชื่อ
นะลองดูดิคลิปผมอยู่ในนี้เพียบเลย เนี่ยคลิปที่ผมทำกับ เมื่อกี้กับพี่ปีเตอร์ที่ผมเปิดให้ดูก็ทำในเฉียวยิงนั่นแหละ ครับ จริงๆอ่ะอันนี้ผมก็ วันแรกที่ไปถึงสเปนใช่ไหมก็ถ่ายกับแม่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวเดินเล่นนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาใส่คำพูดมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
อ๋อมันจะบันทึกให้เรา
ใช่ครับ อันเนี้ย อันนี้ลบคลิปต้นฉบับไปแล้วมันก็จะหายไปบางคลิป ก็ ก็ลองดูก็ลองไปแบบลองไปนั่งทำดูนะครับ ผมเพิ่งมาใส่ใจคลิปตอนที่ผม ต้องไปเป็นอ่าเขาเรียกอะไร iPad Manager ของงาน Meet and Greet ของงาน ไอ เอ เงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่ เอ่อบาง บางงานบางงานใช่ไหมฮะเขาเขาไม่ได้เปิดคลิปพี่พอใช่ไหมถ้าเปิดเป็นคลิป Exclusive Car Club คลิปปาร์ตี้อะไรเงี้ย แล้วผมต้องมานั่งสไลด์ทีละคลิปทีละคลิปนึกออกใช่ไหมจบคลิปนี้ต้องมานั่งสไลด์ผมก็เลยทำรวดเดียวไปเลย อย่างเงี้ยเอาเอาคลิปมาต่อเป็นคลิปยาวไปเลยแบบคลิปเดียวอะไรเงี้ยมันก็ทำเอามาตัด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 เงี้ยแล้วก็ปล่อยมันรันยาวก็มี ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคมีใครมีคำถามอีกไหมครับ มีใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย
เออการถ่ายคลิปพวกนี้นี่ควรใช้ความละเอียดประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ่ายคลิปใช้ความละเอียด
ที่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 จะมาตัดต่อแล้วมันได้ภาพสวยอะไร มันลดความได้
เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อนผมผมใช้งั้นผมผมไม่ไม่ทราบเรื่องพวกนี้จริงเรื่องแบบความละเอียดกล้องแต่ว่า อ่าเอาเป็นว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปที่พี่เห็นทั้งหมดนะมีแค่มือถือกับ GoPro สองอย่าง อืมแต่ว่าอย่างอย่างอย่างถ้าพี่พี่มีกล้องใหญ่ใช่ไหม มันก็จะละเอียดกว่า เยอะเลยมันก็มี ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกล้องใหญ่เนี่ยมันจะใช่ไหมครับความคมชัดมันจะคมกว่า ก็มีนะบางคลิปผมเอาเอาจากกล้องใหญ่นี่แหละแล้วก็เอาวิดีโอลงมาในนี้แล้วก็มาทำในนี้เหมือนกัน อืม แต่ว่าบางคนเขาก็ไปทำในคอมใหญ่เงี้ยผมผมผมไม่มีความรู้ขนาดนั้นอืมครับผม ครับ แต่ก็นั่นแหละถ้าเอาถ้าเอาความละเอียดสูงมาใช่ไหมแล้วไปทำใน Viva แล้วมันเป็นมันยังไม่ใช่แอปแท้พอ save มันก็ save ได้แค่ความละเอียดต่ำอะครับ อืม แต่ใช่ถ้าเกิดว่าความละเอียดพี่มาสูงนะตอน save มันก็จะมีให้เลือก save แบบสูงเลยก็มี แต่ก็ต้องซื้อแอปแท้โอเคไหมฮะ มีมีคำถามอีกไหมครับ ไม่มีเนาะโอเคนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ลองฝากกลับไปนะครับฝากกลับไปลองนั่งทำดูนั่งเล่นดูแล้วก็ลองโพสต์นะครับก็ถ้ายังไม่มีท่องเที่ยวหรือใครมีคลิปท่องเที่ยวหรือเป็นรูปท่องเที่ยวเมื่อก่อนก็ได้ที่เราเคยไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็ลองมานั่งทำเล่นๆดูฟังก์ชันมีเยอะแยะมากมาย นะครับหรือจะเอาคลิป พี่พอมาใส่ Line ไอ ดี เราแล้วก็เพิ่มรูปเราไปก็ได้ ตัดเอาท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนนี้ที่มันโดนใจคนหรือว่าโดนใจเรามาทำดูนะครับแล้วก็ลองเอามาโพสต์ดู ก็หวังว่า เนื้อหาที่ผมสอนไปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกพี่ไม่มากก็น้อยอาจจะทำให้ ขอแค่ใครเอาตรงเนี้ยทำคลิปแล้วไปโพสต์อ่ะแล้วก็ปิดไม่ได้สักหนึ่งเคนี่ผมก็ดีใจละ โอเคไหมฮะ ถ้าปิดได้มาบอกผมด้วยนะ โอเคนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอ อวยพรนะครับให้ทุกๆคนนะพี่ๆทุกๆท่านนะครับ มีรายได้นะฮะแบบ Passive Income นะครับที่ JEUNESSE Global นะครับกี่ล้านเนี่ยครับต่อเดือน หนึ่งล้าน สิบล้านโอเคไหมขอให้มีรายได้แบบ Passive Income ขั้นต่ำเดือนละหนึ่งล้านที่ JEUNESSE Global ทุกท่านสวัสดีครับ
พี่โก้